Morning น้ำแข็งละลายหมดแล้วลงมาช้าอะไรขนาดนั้นน่ะ
เอาก็เขานัดเวลานี้
แล้วพี่มีน่าล่ะ พี่มีน่าล่ะ
มีน่าตื่นยัง
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปพี่รออยู่ตรงนี้ก่อนน้ำนมมีอะไรมาให้ช่อดอกไม้หนูมีช่อดอกไม้มาอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่มีน่ามาก่อนให้พร้อมกัน จริงๆ
อะไรเก่ง
ไปซื้อน้ำแข็งใส่เองได้ไหม
มันละลายอะลูก
ซื้อตั้งแต่หกโมงคิดดู
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ แต่ว่าไปซื้อน้ำแข็งใหม่นะ
ละลายละลายหมดแล้ว
ละลาย
ได้อยู่ได้อยู่
ไปดิไปดิเสือ
มันอยู่ไหนแล้ว อย่าไปไว้ตรงนั้นพี่หันหน้าไปก่อนพี่หันหน้าไปก่อนได้ไหมมันอยู่ตรงเนี้ยมันมันพี่หันหน้าไปก่อนได้ไหม
พี่เห็นแล้วนะอะไรอ่ะได้กินน้ำเปล่าอีก
ไม่มีอะไร
นี่แม่ซื้อเซเว่นเลยนะ ตื่นกันกี่โมงเนี่ย
ยังไม่นอน
หนูถึงห้องหกโมงอาบน้ำแต่งตัวมาเลย
พาไปปากคอ
อุ้ย
คนลุกครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเวลาเลย
พี่แบมหนูมีช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย
ช่อใหญ่
พี่มีนะ
อันนี้คือให้ก่อนประกวดเลย
ใช่
กำลังใจ
กำลังใจกำลังใจกำลังใจ กำลังใจรายวัน
ไม่ไหวเลย
มันหนักนะพี่จะถือไปได้ไหมอ่ะ
ต้องให้คนช่วยเหลือแหละหนักเกินใหญ่ไปอ่ะไม่มีที่เก็บนะคะจะไปประกวดนะคะมาให้อะไรเยอะแยะ
ไม่อันนี้ซื้อมาไหว้ไง
ไหว้ที่นี่หรือไหว้ที่หอ
หนักไหมคะให้ช่วยถือไหม
ไหว้ที่หอ
เลยตอนนี้ไม่มีจะถือแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักมาก
พี่มันแพงมากเลยนะ
ตามงบตามงบ
ไม่มันแพงมากเลยนะช่อแค่นั้นน่ะ
อันนี้คือ donate ในโซลุดแล้วใช่ไหม
โซลุด
แค่นี้
donate กันไปซื้อกันฉ่ำ
ใช่เพราะว่าตังค์หมดไปแล้วเมื่อวาน
ตังหมดกับอูนิไปหมดแล้ว
แล้วก็วันนี้วันนี้ก็เลยได้
เหลืองบเท่านี้
เดี๋ยวงบเท่านี้
ขอโทษต่อจากนี้จะไม่กินอูนิอีกต่อไป ก็ขอโทษจริง
กินได้พี่กินอยากกินอะไรพี่บอกมาเลย
วันนี้ลองพูดพูดแกล้งแกล้ง
ๆว้ายว่า
พี่
มาแล้ว
เร็วๆพี่
ต่อเลย
รอเลยรอเลยรอเลย
รอเลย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 
สั่งเลย
สั่งเลยมา ไม่กินวันนี้ไม่ได้กินตอนนี้ไม่ได้กินหลังมง
ได้ไหมพี่
ได้อยู่แล้ว
ไม่พี่มงพี่มงก่อนค่อยกิน
ประมาณบ่ายโมงค่ะ
อ่ะตั้งเดี๋ยวสั่งเที่ยงเลย
ประมาณว้าย
อย่าเล่นกับตัวหลุดนะ
อย่าเล่นอย่าเล่นกับโซหลุด
อย่าเล่นกับโซหลุดโซหลุดทำถึงตลอด
โซหลุดมีจริงหนูบอกเลย
โซหลุดมี
มีจริง โซหลุดอีเดียว
เซอร์ไพรส์ไหมถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์แต่พี่ขวัญทำมาตั้งแต่ตีสามแล้วว่าพรุ่งนี้รอเอาพรุ่งนี้
พี่หวาน โอ้โห
ไม่ก็เดี๋ยวว่าไม่รู้ไง
ฮะ
กลัวไม่รู้ไง
ทำเป็นไม่รู้หน่อยได้ไหม
เออทำไมไม่รู้หน่อยได้ไหม
โอ้ทำเป็นไม่รู้หน่อย
ตื่นเต้นหน่อย
วายพี่หยกหวานมาก
ห้องใครห้องใคร
ได้ขอถ่ายรูปกับโซหลุดหน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายเซลฟี่ เรามีแก๊งแล้ว
ไม่ด้อมด้อมโซหลุดด้อมโซหลุดเฮ้ยพี่หยกพี่หยกพี่หยก
เขานะ อ่ะอ่ะทำ
พี่หยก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 
เอาเขาตะก่อน
หวานมากวันนี้หวานมาก
เอา
ใครจะถ่ายเราอ่ะ
เอาไปแล้วอ่ะ
ไม่พี่แบมจับเซลฟี่เลย
ให้ให้แบมเซลฟี่ได้ไหม
พี่แบมแล้วพรุ่งนี้พวกหนูทำยังไงอ่ะ
เราไม่ได้เจอโรงแรมแล้วนะ
อะไร
เราได้เจอกันอีกไหมอ่ะ
ไม่เห็นไม่คนมันเยอะ
เอ็นแนมุมนู้นดิมุม
ไม่ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
วิดีโอด้วย
อ๋อ พี่ขาน้ำตาลอ๋อโยก็ได้
เอ้ามีหน้าล่ะ
อ่ะพี่มีนาด้วยได้ไหมพี่มีนาเข้าด้วยเพลงด้วยได้ไหม
รู้ว่าเขาได้ดอกไม้ใหญ่อ่ะ
เรามีงบแค่นี้
เจ้านี้
หนูมีงบพี่กินอูนิไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
กำลังใจยามเช้า
ไม่อันนี้ยามเช้ายามเช้า
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆพี่ฟังก่อน
เออเรามีงบแค่นี้
ไม่อันนี้ยามเช้าไง
แต่ว่า
มาถ่ายรูปด้วยหน่อย
แต่เรามีดอกไม้ให้
เออขอนะขอนะ
อ๋อโอเคมาไม่ต้องลงมา
นี่พี่พูดแบบนี้เดี๋ยวต้องไปหาดอกไม้อีก ตัวตังค์นะเนี่ย
เอ อ
มาเร็วมีนะ
มามามา ไหนอีกนะ หาตัวเองไม่เจอ
ติดครบทุกคนปะเนี่ย
พี่หนีเงยหน้ามา ทุกคนยิ้มนะทุกคนยิ้มนะ
โซ่หลุดโซ่หลุดมาโซ่หลุดก่อน
เป็นจักรยาน
ขี่เองโซ่หลุด
เออเลิศเออเอโซลุดโซลุดโซลุดโซ โอ้โซลุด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 
สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันนะ
สู้ๆนะคะ
เดี๋ยวไปกินไอติมหน้าหอ
ทุกคนพิมพ์มาใหม่หน่อยได้ไหมหนูหาไม่เจอแล้ว
กินตั้งแต่เช้าเลย
ฟูซับ
กูซับมาแต่หกโมง
ไอติมไอติมไอติมวันนี้
ฟูทักไงไอติม
แข็งเลยเช้านี้
พร้อมเสิร์ฟ
อะไร
ไอติมตอนเช้า
ไอติม
ได้ค่าน้ำแข็งมาร้อยหนึ่ง จริงปะเนี่ย แข็งใหม่ น้ำแข็งดิ
เออน้ำแข็ง
หกโมง ตั้งแต่หกโมง
ตั้งแต่หกโมงอ่ะ
มังเป็นน้ำ ไม่ก็คือก็กินได้สองแบบ
ไม่เดี๋ยวแวะซื้อเซเว่นให้ก็ได้
ไม่พี่ผสมน้ำเย็นไงพี่ผสมน้ำเย็น
เดี๋ยวแวะเซเว่นก็ได้
ร้อยหนึ่งค่าแข็งนี่
ก็มาดิเดี๋ยวไปซื้อให้
อ่ะเดี๋ยวหนูซื้อให้แต่ว่าไม่มีทอน
ไม่ต้องเอา
แต่ไม่ทอน
มีหนูซื้อให้แต่ไม่มีทอนนะไม่หนูซื้อให้ไม่มีทอน
ให้ให้เขาออกมั่งปะเราออกอย่างเดียว
อ๋อเหรออ๋อเขาค่าน้ำแข็งให้
เออขอ
ไม่แต่หนูไปซื้อให้พี่ไงพี่จะได้ไม่ต้องแวะ
บาทก็ได้พี่แล้วนั้นเดี๋ยวซื้อมาให้
โอ๊ยไม่นี่เขา
ให้เขาออกบ้างให้เขาออกบ้าง
ก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ดี
ไม่นี่ไงเดี๋ยวไปซื้อให้เขาไม่ทอนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อให้
กูเหนื่อยว่ะ
เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้ให้เขาไปเดี๋ยวซื้อให้
แต่ว่ามันน่าจะเย็นอยู่ปะ จะแวะซื้อตอนไหนก่อน
เซเว่นเซเว่นเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเซเว่นอยู่ตรงนี้เอง
ซื้อให้
พี่เบลไปไหน
ไม่เดี๋ยวซื้อให้
ซื้อไปให้ทีน่า
ซื้อให้ ออกมาเอาเองนะ
หนูซื้อให้
เดี๋ยวซื้อไปให้
เดี๋ยวหนูซื้อไว้ให้ตัวพัก
กระสอบใหญ่เลยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชูๆนะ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  โอ้ย
เฮ้ยชนน้อง ชนน้อง
ว้าย อะไรวะเนี่ย